ทีมตะกร้อชายทีมชุดทีมชาติไทยก็ทำผลงานเยี่ยมครับหลังจากที่ประเดิมสนามนัดแรกด้วยการเอาชนะอินโดนีเซีย 3-0 ทีมครับ คิงส์คัพครั้งที่ 28 ที่ศูนย์การค้าเซ็นทรัลพลาซ่าจังหวัดอุดรธานี ทีมชุดชายรอบแรกสาย A ทีมชาติไทยแชมป์ 22 สมัยติดต่อกันในชุดสีน้ำเงินพบกับทีมชาติอินโดนีเซีย ทีม A ไทยส่งสหชาติสาครเจริญภัทรพงษ์ยุพดีและสุทธิพงษ์คำจันทร์ดาวรุ่งวัย 18 ปีที่ลงประเดิมรายการนี้เป็นครั้งแรกขณะที่อินโดนีเซียส่งวิกตอเรียเอกาปราเซตยาเฮนดราปาโกและไซฟูริเจา ผลการแข่งขันปรากฏว่าหนุ่มนักตะกร้อจากไทยก็ไม่ทำให้แฟนๆตะกร้อชาวจังหวัดอุดรธานีที่เข้ามาชมกันผิดหวังโชว์เกมเสิร์ฟและการขึ้นฟาดให้แน่นอนส่งผลให้ชนะอินโดนีเซียไป 2 เซตรวดคะแนน 15-6 และ 15-13 ทีม B ไทยส่งพรชัยเขาแก้วสุริยันเปชานสิริวัฒน์สาขาขณะที่อินโดนีเซียส่งอาเบรียนซีอาบซัมซูฮัดดีและฮูนีอูบา ผลการแข่งขันปรากฏว่าทีมตะกร้อชาวไทยยังทำผลงานเยี่ยมฟาดชนะไปแบบไม่ยากเย็น 2 เซตรวดคะแนน 15-6 และ 15-8 ปิดท้ายกันที่ทีม C ไทยส่งกฤษณะธนกรสมพรใจถิงหนสุภชัยมณีนาถขณะที่อินโดนีเซียส่งยูดี้ปรานาโมซาเยตและนับซีซา ผลการแข่งขันปรากฏว่าทีมตะกร้อชาวไทยที่เล่นแบบไม่กดดันฟาดชนะอินโดนีเซียไปแบบขาดลอย 2 เซตรวดคะแนน 15-5 และ 15-6 ส่งผลให้ไทยเก็บชัยชนะ 3-0 ทีมคือนำจ่าฝูงของสาย A ได้สำเร็จโดยวันนี้จะพบกับญี่ปุ่นในเวลาบ่าย 3:45 นาที ขณะที่ความเคลื่อนไหวของสมาคมตะกร้อแห่งประเทศไทยที่ล่าสุดพลตรีจารึกอารีราชกาลันนายกสมาคมตะกร้อแห่งประเทศไทยได้ถูกรับเลือกให้เป็นประธานสหพันธ์ตะกร้อนานาชาติอีกหนึ่งสมัยจากการเปิดเผยของนายธนวัฒน์ประสงค์เจริญเลขาธิการสมาคมตะกร้อแห่งประเทศไทย
การเลือกตั้งสหพันธ์ที่ผ่านมานะที่เลือกไปเมื่อวันที่ 18 ที่จังหวัดอุดรธานี สรุปประเด็นก็คือ 27 ประเทศที่เป็นสมาชิกของสหพันธ์เซปักตะกร้อนานาชาติเนี่ย ก็ได้เลือกนะฮะได้เลือก พลตรีจารึกไอราชกรัน นะนายกสมาคมตะกร้อแห่งประเทศไทยแล้วก็เป็นประธานสหพันธ์คนเดิมนะครับก็เป็นต่ออีกหนึ่งสมัยนะตั้งแต่ปี 2013 ถึง 2017 ก็เป็นต่ออีกหนึ่งสมัยโดย มีเสียงเป็นเอกฉันท์ไม่มีใครคัดค้านนะ
ขณะที่ความเคลื่อนไหวก่อนศึกตะกร้อซีเกมปลายปีนี้ที่ประเทศพม่าล่าสุดได้มีความเคลื่อนไหวก็คือการปรับเปลี่ยนการส่งรายชื่อตัวสำรองในประเภทตะกร้อคู่จากเดิมที่มี1คนเพิ่มเป็น2คนการปรับเปลี่ยนการนับคะแนนในประเภททีมเดียวจาก5ใน3เซตเหลือ2ใน3เซตและนับแต้มถึง21แต้มขณะที่การเสิร์ฟนั้นสามารถเหยียบเส้นเสิร์ฟได้โดยไม่ฟาวล์
ในการประชุมคอนเกรสของสหพันธ์คราวนี้เนี่ยเราได้มีการเปลี่ยนแปลงกติกาการแข่งขันเพื่อจะใช้ในการแข่งขันซีเกมที่พม่านะในข้อแรกเลยที่เปลี่ยนแปลงที่กติกาที่เปลี่ยนแปลงสำคัญก็คือการนับแต้มจำนวนแต้มในแต่ละเซต ปัจจุบันเนี่ย เราจะมีทั้งหมดถ้าทีมเดี่ยวเนี่ยแข่ง3ใน5เซตเซตละ15แต้ม นะเราก็จะเปลี่ยนมาเป็น เล่นกันแค่2ใน3เซตแต่เซตละ21แต้มนะก็การนับแต้มก็เป็นแบบ rally point คือใครเสิร์ฟเสียใครเสิร์ฟได้นับแต้มหมดนะครับ อันนี้ก็คือ เป็นการ ร้องขอจาก OCA มาว่าเพื่อจะทำให้ เวลาในการถ่ายทอดสดหรือเวลาในการแข่งขันเนี่ยกระชับขึ้นนะครับ ในส่วนของข้อที่2ก็คือข้อที่2นี่ก็จะเป็นลักษณะของการ เหยียบเส้น เมื่อก่อนนะกติกาเดิมเนี่ยก็คือเหยียบเส้นไม่ได้นะมันทำให้มีปัญหาเรื่อง การเอาง่ายๆก็คือเรื่องการที่ว่ามองว่าผู้ตัดสินโกงนะเพราะ การเหยียบเส้นกับการ follow through เนี่ยจะไม่เหมือนกัน ในกรณีที่ follow through เนี่ยคือเราเสิร์ฟไปแล้วแล้วเราขาสไลด์นะครับขาสไลด์ไปเนี่ยเหยียบเส้นเนี่ยถือว่าได้นะแต่ปัจจุบันนี้ก็คือเมื่อขจัดปัญหานี้ก็คืออนุญาตให้เหยียบเส้นได้เลยนะเท้าหลักในวงกลมเนี่ยถ้าในกรณีคุณเสิร์ฟเนี่ยคุณสามารถเหยียบเส้นได้เลยนะครับ อันที่3ก็คือการเพิ่มนักกีฬาสำรองในการแข่งขันกีฬาตะกร้อคู่ จากเดิมเนี่ยผู้เล่นตัวจริง2คน สำรอง1คนนะเราก็เพิ่มให้เป็นผู้เล่นตัวจริง2คนแล้วก็ผู้เล่นสำรอง2คน นะครับอันนี้คือใช้ในซีเกม
ขณะที่หนึ่งเรื่องที่กำลังอยู่ในช่วงพิจารณา คือการจับเวลา 15 วินาที เพื่อป้องกันการถ่วงเวลาของนักกีฬา แต่มีอีกหนึ่งชาติที่ไม่เห็นด้วย นั่นก็คือประเทศมาเลเซีย
แต่อีกอันหนึ่งที่เป็นข้อกติกาที่สมาคมตะกร้อแห่งประเทศไทยเสนอเข้าไปเนี่ย มีอยู่หนึ่งอันซึ่ง คณะกรรมการบริหารสหพันธ์เนี่ยรับหลักการแต่ยังหาข้อตกลงกันไม่ได้ว่า จะเริ่มใช้เมื่อไหร่ก็คือการนับเข้าดาว15วินาที ทางไทยประเทศไทยได้เสนอไปว่าหลังจากที่ลูกตายนะครับกรรมการขานแต้มว่า Point Thailand กรรมการจับเวลาจะกดเลยว่า15วินาทีถ้าฝ่ายเสิร์ฟ ไม่เสิร์ฟภายใน15วินาทีเสียแต้มทันที แต่มาเลเซียก็แย้งมาว่า ถ้าแบบนั้นเนี่ย มันจะทำให้นักกีฬาเนี่ยเหนื่อยมากเพราะว่าหลังจากที่ได้ point เสร็จแล้วต้องรีบลุกขึ้นมาเล่นภายใน15วินาทีเลยเนี่ยอาจจะทำให้เกมดูแล้วมันเหมือนกับเร็วเกินไปก็เลยบอกมาว่าให้นับ15วินาทีหลังจากที่ หลังจากที่กรรมการขานแต้มแล้วอย่างเช่น 12 10 แล้วก็ค่อยกด 15 วินาทีนะซึ่ง ก็ยังเป็นที่ถกเถียงกันในกรรมการของสหพันธ์ก็เลยตัดสินว่าให้ไปศึกษากันมา แล้วก็นำสรุปเพื่อเสนออีกครั้งหนึ่งในการประชุมปีหน้า นะครับเพราะนั้น 15 วินาทีใช้แน่นอนแต่อาจจะยังไม่ใช่ปีนี้อาจจะเป็นปีหน้า
ขณะที่ความเคลื่อนไหวของการแข่งขันตะกร้อคิงส์คัพที่ดำเนินมาถึงวันที่ 5 แล้ว ซึ่งการแข่งขันที่ผ่านมาต้องยอมรับว่าอัฒจันทร์จำนวน 2,000 ที่นั่ง ไม่เพียงพอต่อการรองรับแฟนตะกร้อชาวจังหวัดอุดรธานีที่แห่เข้ามาชมการแข่งขันอย่างเนืองแน่น โดยในเรื่องนี้นายธนดรพุทธรักษานายกสมาคมกีฬาจังหวัดอุดรธานีได้เผยว่ากำลังมีการเตรียมการเพื่อรองรับผู้ชมที่คาดว่าจะมีจำนวนเพิ่มมากขึ้นในช่วงท้ายการแข่งขัน
ครับก็เป็น เกินคาดครับที่ ชาวจังหวัดอุดรธานีและชาวไทยทุกท่านนะครับได้ ให้มาให้กำลังใจนักกีฬานะครับ ปรากฏว่าขณะนี้เราก็เห็นสภาพสนามนะครับว่า สนามน่ะ ล้นทุกนัดนะครับทั้งที่ยังไม่ได้ถึงประเภททีมชุดนะครับแล้วก็ประเภททีมเดี่ยว ตอนนี้ทางคณะกรรมการจัดการแข่งขันนะครับ ก็ จะ มีการประชุมกันนะครับ แล้วก็วางแผนนะครับว่าจะเตรียมรับมือยังไงกับนักกีฬานะครับ กับท่านผู้ชมที่จะเข้ามาชมอย่างล้นหลาม แล้วก็ทำให้สนามล้นนะครับ เบื้องต้นข้อที่ 1 ก็คือเราจะตั้งจอ LED ตรงบริเวณหน้าฮอลล์นะครับ แล้วก็เรากำลังประสานงานกับเซ็นทรัลนะครับ เพื่อที่จะ ลิงก์สัญญาณนะครับ เพื่อที่จะไปฉายที่จอ LED ที่บริเวณหน้าเซ็นทรัลหรือที่เรียกว่าลานบ้านเชียงครับ ได้ครับก็เราจะระดมเจ้าหน้าที่นะครับ แล้วก็มีการคิดว่าเราจะประชุมกันก่อนครับ เพราะว่าเราถือว่าเป็นเรื่องสำคัญนะครับ ที่ ผู้ชมประมาณ ผมคิดว่าพอ นัดชิงเราปรับเหลือ1สนามนะครับ ก็จะทำให้เราสามารถบรรจุได้ประมาณ 4-5,000 คนนะครับเราก็จะเพิ่มเจ้าหน้าที่แล้วก็ระบบความปลอดภัยเราต้องมาก่อนครับ
ผู้ชมครับขณะที่วันนี้ครับทีมสาวไทยมีคิวลงเตะนัดแรกครับโดยวันนี้จะพบกับอินโดนีเซียต่อด้วยญี่ปุ่นนะครับขณะที่ทีมชายก็จะพบกับญี่ปุ่นเช่นกันครับส่วนผลการแข่งขันจะออกมาเป็นอย่างไรนั้นติดตามได้ในช่วงข่าวภาคค่ำครับจิรพันธ์ศิรบุตรถ่ายภาพศิลการเผาเจริญทีมข่าวทีสปอร์ตรายงานจากจังหวัดอุดรธานีครับ